เข้ามาแล้วครับ Revo 2.4 E Plus นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่เนื้อหอมมาก ๆ นะครับ ยิ่งคันนี้ได้สีขาวนะครับ 2.4 E Plus ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับผมนะครับได้ตัวรถสีขาว คลิปนี้นะ ผมพาชมพาเช็คสภาพดิบกันก่อนเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ รีบติดต่อดูคลิปนี้จบแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้บอกอีกทีนึงนะไมล์แค่ 80,000 นี่ครับไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นนะครับผมภายในเนี่ยรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วก็กำลังตามหารถสเปคนี้อยู่ที่เป็นเกียร์ออโต้ 2.4 E Plus 4 ประตูสีขาวนะ รีบดูคลิปนี้จบแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ผมพาชมพาเช็คสภาพดิบกันก่อนเลยนะครับกล้าถ่ายให้ดูขนาดรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้จบนะ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยกระบะมือสองนะ วันนี้ผมมีเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Toyota Hilux Revo 2.4 E Plus นะครับ Prerunner ยกสูงนะเกียร์ออโต้ปี 2018.19 สีขาว คันนี้ไมล์แค่ 80,000 แล้วก็ได้เป็นตัว 2.4 E Plus ซึ่งบอกไว้ก่อนนะ มีหลาย ๆ คนตามหาอยู่นะครับผมวันนี้ผมมีส่งมอบแล้ว แล้วก็รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ รถยังไม่ทันได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมแต่ว่า ทางช่างถอดเบาะไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมพาเช็คสภาพดิบกันก่อนเลยนะครับผมใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ได้มาดูคลิปนี้ก่อน พี่ๆได้ตัดสินใจก่อน รีบติดต่อ รีบหยิบโทรศัพท์เข้ามาโทรติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างคลิป add ไลน์เพิ่มเพื่อน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พี่ๆได้สิทธิ์ก่อนเลยนะครับผมมีคันเดียวนะครับทะเบียน 3576 นครราชสีมาคันนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีนึงนะไมล์ 80,000 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 549,000 นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 3.79 นะครับหรือว่าอยากได้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 9,800 บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้น 9,800 บาท 84 งวดนะฮะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับติดต่อปรึกษาได้เลยนะฮะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ผมเดี๋ยวผมพาชมพาเช็คทุกจุด เช็ครายละเอียดทุกจุดเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาเลยนะครับดูโครงสร้างด้านหน้านะครับกระจังหน้าสีดำ หน้าหล่อแบบนี้พร้อมตัดโครเมียมสวยๆเลยนะครับนี่คือรถยังไม่ได้ล้างนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบใสๆแบบนี้เลยนะครับเป็นลูกแก้วใสๆนะไฟตัดหมอกนะครับพร้อมฝาครอบสีดำนะดูเข้มๆแบบนี้นะฮะด้านหน้าเนี่ยริ้วรอยนะถือว่าน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับรถที่เข้าใหม่หลายๆคันนะครับผมไฟหน้าฝั่งนี้นะครับสภาพใสสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าว ผิวพรรณฝากระโปรงนะ คมๆสวยๆนะครับอันนี้คือคราบสกปรกนะไม่ใช่คราบสะเก็ดหินใดๆนะฝากระโปรงดูแล้วไม่ต้องเก็บงานอะไรนะได้ไปใช้งานอย่างนี้เลยนะเหลี่ยมสันสวยๆนะ นี่ครับเคาะไปใสๆบางๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ผมย้ำอีกทีรถเข้าใหม่ รอปรับสภาพอยู่นะครับถอดเบาะไปแล้วแต่ว่าผมขออนุญาตมารีวิวสภาพดิบให้พี่ๆทุกคนได้รับชมก่อนเผื่อใครหาอยู่นะครับแล้วต้องการนะครับพี่ๆผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วได้สิทธิ์ตัดสินใจก่อนนะผมรับประกันนะฮะรถสวยจริงๆนะครับ มาดูกันที่ตัวล้อแม็กล้อแม็กเนี่ยของเดิมโรงงานเลยนะเป็นขอบ17แต่ยางก็เป็นยางที่ติดมาจากป้ายแดงมันเป็นยางปี18ดอกเริ่มไปหมดแล้วเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆเปลี่ยนให้นะฮะ ดูด้านในนะโครงสร้างซุ้มล้อนะฮะซีลซิลิโคนเดิมนะครับพวกจุดน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับโช้คเดิมรถไม่ได้แต่งซิ่งใดๆหรือว่าตัดโช้คไปใดๆนะครับผม ชานบันไดสีดำด้านนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับอาจจะมีฝุ่นๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผม กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับผมเป็นแบบโครเมียมติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ติดฟิล์มแล้วนะครับนะติดฟิล์มแล้วนะครับผม ตัวมือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดภายในนะครับต้องขออภัยด้วยเบาะยังไม่ได้ใส่แต่ว่าอยากให้พี่ๆทุกคนนะครับ ได้ตัดสินใจกันก่อนจริงๆสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะ บางครั้ง อาจจะถ่ายรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วแต่ว่าวันนี้รถสวยจริงๆอยากให้ได้ดูก่อนนะฮะแล้วก็ได้ดูสภาพดิบกันก่อนนะฮะเนี่ยภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับแผงประตูเดิมสวยนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบสวยงามเนี่ยซีลซิลิโคนเดิมตรงๆสวยๆเลยนะครับแผงประตูรถไม่มีช้ำกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบ ซอกประตูด้านใน หัวน็อตคมๆไม่แกะไม่ขยับนี่ครับรายละเอียดตัวรถปั๊มทุกอย่างชัดเจน น็อตด้านแก้มไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขูดขีดของพวกเครื่องมือช่างหรือว่าประแจใดๆพวงมาลัยก็สภาพสวยนะครับหนังพวงมาลัยนะพุ่มนะครับตะเข็บด้านต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ รับสายวางสายที่ซ้ายมือได้เลยนะครับตัวนี้ได้หน้าจอ7นิ้วได้หน้าจอ7นิ้วนะครับมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ ถ้าเป็นตัว E Plus เนี่ยเราจะได้กล้องมองหลังถ้าเป็นตัว E เฉยมันจะไม่มีกล้องนะครับแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นหลอดไส้ด้วยนะครับส่วนตัว Air เป็น Air Analog ก็พวกนี้ใช้งานง่ายๆทนๆอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ค่อยได้ปรับเยอะอยู่แล้วนะครับที่วางแก้ว2ใบเกียร์ออโต้นะครับ6 speed สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบมาพร้อม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะครับนี่ครับดูสภาพภายในอันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพ นะฮะของเราจะถอดเบาะพวกนี้เอาไปสปานะเพราะว่ารถทุกคันของเราต้องแจ้งมาก่อนเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะไม่ได้ขายรถสภาพดิบแต่โดยรวมถือว่าสภาพสวยนะเนี่ยครับคือดิบๆเลยให้ชมกัน คือเอาตรงๆว่าแทบไม่มีที่ไหนให้ชมแบบนี้ นะครับผมให้ชมได้เลยนะครับ เพราะว่ารับประกันนะทุกคันเนี่ยเราคัดเข้ามานะครับ คัดเกรด A เข้ามาทุกคันนะคัดเกรด A เข้ามาทุกคันพี่ๆซื้อรถมือสองนะครับอยากซื้อรถให้สบายใจนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อหรือว่ากลับสีมาได้เกรด A มีรับประกันหลังการขายนะที่เพชรยนต์ติดต่อเข้าหาผมได้เลยนะครับผมวันนี้ผมถ่ายให้ชมสภาพดิบกันก่อนเลยนะครับผมติดต่อหาผมรีบติดต่อมานะครับเพราะว่ารับประกันคันนี้อยู่ไม่นานนะครับถ้ารถสเปคสวยๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยอยู่ไม่นานนะโครงสร้างให้ดูได้เลยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเช็คแล้วประตูขวานะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับไม่เคยถอดมาทำส่งทำสีได้ๆนะครับประตูเดิมหมดนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักด้านท้ายเนี่ยก็สวยสมบูรณ์นะฮะ กันชนเป็นแบบโครเมียมนะฮะไฟเบรกเป็นใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบคันนี้เป็นก็จะเป็นโลโก้ตัว E นะครับแต่ว่ามันเป็นรุ่นพิเศษเป็นตัว E Plus นะฮะก็จะดูได้ในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็เวลาถอยจอดก็ช่วยได้เยอะเลยนะฮะมีไฟเบรกรุ่นที่3นะโลโก้โตโยต้านะอยู่ครบไฟเบรกฝั่งนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าว กระบะ liner นะตัว โอ้ดักนิดนึงนะครับไม่ได้มีตัวผ่อนแรงนะกระบะ liner นะเนี่ยครับดูสภาพ ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่า พวก รถกระบะ4ประตูนะคนที่ออกไปเนี่ยแทบไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะกระบะยังกิ๊บๆอยู่เลย นะ นี่ครับกระบะ liner แม็ก liner ยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับมาดูโครงสร้างฝั่งซ้ายกันบ้างนะดูสีผิวตัวรถก่อนนะความสม่ำเสมอของสีผิวตัวรถนะครับผมสีไม่มีซีดไม่จางนะเป็นสีเดิมโรงงานประตูไม่ได้มีการเปลี่ยนนะท้ายเดิมๆนะแบบนี้เลยนะสีสม่ำเสมอกัน ล้อสภาพสวยนะฮะ นะครับแชสซีด้านในนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่ครับ ประตูเดิมเช็คให้เลยนะครับประตูเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะพี่ๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดพี่ๆดูคลิปผมไว้นะประกอบการตัดสินใจได้เลยแล้วรีบติดต่อเข้ามานะครับถ้าสนใจสเปคนี้นะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะสามารถโอนจองนะฮะออนไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านไม่โอนผ่านบัญชีผมนะครับเดี๋ยวผมมีบัญชีของเจ้าของบริษัทนะครับคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับสามารถ search ได้นะคุณวชิระณรงค์เพชร ของบริษัทเพชรยนต์นะครับเป็นเจ้าของนะครับผมทุกการชำระเงินผ่านบัญชีเจ้าของบริษัทหมดนะครับนี่ทุกอย่างชัดเจนนะครับ ตัวรถก็ชัดเจนตัวผมก็ชัดเจนแน่นอนนะ mark สีอยู่ครบนะได้รถเกรด A สบายใจซื้อรถมือ2ซื้อให้สบายใจนะครับพี่ๆ search ชื่อเพชรยนต์นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับใน YouTube ใน Google นะครับเป็นรถมือ2ร้านที่เป็น dealer ใหญ่นะครับรับรองนะครับเงื่อนไขพิเศษจากธนาคารนะครับเราได้เต็ม max แน่นอนนะครับสำหรับตัว รถมือ2นะครับผมคันนี้ก็ได้เต็ม max แน่นอนนะครับใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับ150 แรงม้า เครื่องเดิมนะครับผมเครื่องนิ่งนะครับผมแท่นเครื่องสภาพสมบูรณ์นะครับ ดูรายละเอียดภายในเนี่ยได้เดิมหมด mark สีอยู่ครบ รถไม่ได้มีการแต่งเครื่องแต่งซิ่งใดๆนะครับเป็นเครื่องเดิมหมดนะฮะส่วนใหญ่แล้วของเรานะครับ ร้อยละ 90% นะครับถ้าไม่ใช่รถเทิร์นเราเอาแต่รถเดิมเข้ามาขาย นะฮะ ตัวเพจมกแล้วก็นะแผ่นเพจตัวรถนะครับพวกเลขเครื่อง HSC ก็อยู่ครบ ซอกด้านในนะครับผมซอกด้านในฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีแกะ ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะฝากระโปรงยังไม่เคยโดนแกะทำสีใดๆฝากระโปรงเดิมหมดนะฮะ สปอร์ตเมดอาร์ตนะครับแล้วก็รูกลมๆของฝากระโปรงนะฮะยังคมๆสวยๆนะฮะเมดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามเลเบลสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนนะไม่มีรอยแกะรอยเกานะพวกเนี้ยซีลซิลิโคนเดิมหมด นะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะเนี่ย รายละเอียดฝากระโปรงได้เดิม ปั๊มโตโยต้านะครับฝากระโปรงเดิม น็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับจุดสำคัญของตัวรถนะไม่เคยขยับไม่เคยถอดมาแก้นะครับไฟหน้าไฟเดิมนะครับหัวน็อตตัวไฟหน้าคมๆแบบนี้นะครับแล้วก็คานแก้มด้านซ้ายนะสภาพสวยๆนะครับตรงๆไม่บิดไม่เบี้ยว นี่ครับปั๊มชัดเจนนะครับปั๊ม R ปั๊ม R โอเคต้องขออภัยฝั่งนี้ฝั่งขวา ชอบจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยปั๊มมันจะบอกนะครับ รูกลมนะฮะคานด้านหน้าตรงๆสวยๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม L นะแล้วก็ น็อตนะไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆไม่มีรอยเครื่องมือช่างขูดขีดใดๆนะฮะ เนี่ยคานตรงๆสวยๆแบบนี้เลยคมๆนะมันอาร์ตอยู่ครบนะภายในเนี่ยคันนี้ได้เดิมหมดนะครับผมพาเช็คให้ทุกจุดเลยนะครับผมรถยังไม่ได้ปรับสภาพกล้าพาให้ชมแบบนี้เลยนะครับถ้าไม่มั่นใจไม่กล้าถ่ายให้ดูแบบนี้นะครับนะกับตัว Toyota Hilux Revo นะ 2.4 E Plus นะฮะกับไมล์แค่ 80,000 นะฮะราคา 549,000 นะดอกเบี้ยเนี่ยรับรองได้ดีที่สุดใน บรรดารถมือสองแน่นอนนะครับเนื่องจากเพชรยนต์ของเราเป็น dealer ใหญ่นะฮะใครต้องการออกรถคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 9,800 บาทนะครับผมเครดิตดีจัดๆนะครับผมพี่ๆเอาบัตรประชาชนใบเดียวนะครับรอรับรถภายใน 2 ชั่วโมงได้เลยนะครับติดต่อปรึกษาผมเพิ่มเติมก่อนได้นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัด เบอร์โทรด้านล่างคลิป add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้ปรึกษาผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมอาจจะสอบถามรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าเครดิตเป็นยังไงนะครับสามารถแบบเผื่อเดินทางมาจากต่างจังหวัดอยากเดินทางมารับรถคันนี้กลับบ้านเลยนะครับปรึกษาผมเพิ่มเติมก่อนได้นะครับยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้นิดนึงนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ